พี่น้องล่าสุดเกิดอิหยังขึ้น FC แฟนคลับพากันส่งกำลังใจน้องหมิวชลธิชาสาวน้อยลำเพลินโชว์กันรัวๆพยพาน แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ครับพ่อใหญ่คำผานคนโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหน้าโกไปหน้าอย่างเดียว
อ่อนซ่อนความโก
อ่อนซ่อนอีหลี
อ่อนซ่อนความโกพญคำผานโกได้โกดี
ห่วย ข่อยว่ามันอ่อนซ่อน
มีตั้งแต่โกไปหน้า
ข่อยว่ามันอ่อนซ่อนอีนางน้อยๆนั่งอยู่ท้ายรถนั่นตี้สันดอก
ล่าสุดเกิดอิหยังขึ้นน้องหมิวชลธิชาสาวน้อยลำเพลินโชว์ถือเบาหอดเบาถึงกันหลายพญคำผาน
ครับ
สำหรับศิลปินดาวรุ่งคนนี้เนาะพี่น้องเนาะออกมาโพสต์ว่าจังสี่พญคำผานกินข้าววัดนอนศาลามาตั้งแต่น้อยๆขอบคุณพ่อโจขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่เฮ็ดให้ฝันของน้องหมิวเป็นจริงน้องหมิวสัญญาว่าจะสู้จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆขอบคุณหลายๆจ้าเพิ่นว่า
อืม ครับ
แล้วน้องก็มีการโพสต์รูปภาพนี่ล่ะพญผานตั้งแต่สมัยใดนี่นางอยู่ท้ายรถกระบะ
อืม
ซีแมนอีหยังนี่บักม่วงบอกพญผาน
ไปขายบักม่วง
ไปขายบักม่วงโอ้ยผู้น้อยๆพญผานใส่เสื้อสีขาว
อืม
รองเท้าแตะสีขาวอยู่ท้ายรถกระบะอ้าว
อืม
ส่งกำลังใจกันรัว FC แฟนคลับเห็นโพสต์นี้ของน้องหมิวชลธิชาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
พากันคอมเมนต์เข้าไปส่งกำลังใจอย่างท่วมท้น ที่ผ่านมาก็คือผ่านไปพยผานเริ่มต้นใหม่เสือว่า
อืม อืม
FC แฟนคลับ FC พ่อ FC แม่พร้อมที่จะ support น้องหมิวชลธิชา สาวน้อยลำเพลินโชว์ฤดูกาลหน้าหลายๆคนเบาหอดเบาถึงกันหลาย
อืม
สำหรับน้องหมิวชลธิชาบ่ว่าสิเป็นน้ำเสียงแม่นบ่น้ำซุ่มน้ำเสียงละกะหลายๆคนบอกว่าโอ้โหอนาคตบ่แน่พยผานอาจจะเป็นนางเอกรุ่นต่อไปก็ได้สำหรับน้องหมิวชลธิชา
ครับ จุดเด่นของน้องเลยก็คือ ความขยัน
ค่ะ
ความอดทน และก็ความกตัญญู รู้คุณคนเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าววัดนอนศาลามาแต่แต่น้อย
ก็ถือว่าลำบากพอสมควรเดชค่ะได้ถึงขั้นว่ากินข้าววัดนอนศาลาเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจสำหรับดาวรุ่งคนใหม่น้องหมิวชลธิชาสาวน้อยลำเพลินโชว์ช่วงนี้เฮาก็สิเห็นน้องมีการเคลื่อนไหวมีช่องแดงแล้วพยพาน
ๆครับ อืม ครับ
บ่ว่าสิเป็นน้องหมิวแล้วก็น้องใหม่อนันตยาแม่นบ่
อืม
บาดที่นี่ลงคลิปกันรัวๆผู้นั้นก็ถ่ายผู้นี้ก็ถ่ายบางมือพยพานว่างจากการซ้อมไปหาคุณย่าสุภาพ
อืม ครับ
พอตุ๋ยเพิ่นพาไปหาคุณย่าสุภาพเพราะว่าอีหยังเพราะว่ากลัวคุณย่าเหงาไปเป็นหมู่จังซี่แหม
อืม
ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำตำบักหอกตำบักหุ่งสู่ย่ากินกับพ้องกัน
ครับ อืม
ถือว่าหูจักความเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ
ไปแล้ว
ฮะ
ไปแล้วฉวยโอกาสโลด
ฉวยโอกาสแนวใด
เอาสอบถามแล้วเนาะ เพราะว่าคุณยานี่อย่าลืมว่านี่คือนางเอกเก่าเด้
อ๋อ
ก่อนร้องก่อนลำหมองนี่ลำจังไดญาจังสันจังสี่เพิ่นบ่หวง
ไปลักจำเอาว่าซั่นเถาะ
อืม แมง
ถือว่าเป็น ดาวรุ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับน้องหมิวชลธิชา ฤดูกาลหน้าแล้วเด้ นับถอยหลังอีกบ่กี่เดือน อีกบ่กี่มื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็สิเปิดฤดูกาลแล้ว บาดที่นี่ล่ะ เฮาสิเห็นพญาผานแต่งองค์ทรงเครื่องบนเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ สิออร่าขนาดใด สิเป็นจั่งใด แต่ว่าเชื่อว่าเอฟซีแฟนคลับบ่ผิดหวังแน่นอน น้องได้ออกมาโพสต์แบบนี้แล้ว สัญญาว่าสิพัฒนาเจ้าของ แม่นบ่ ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเห็นเอฟซีแฟนคลับมีการออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องหมิวชลธิชากันเยอะพี่น้อง เพราะว่าความน่ารักของน้องนี่ละ ความจั่งใดล่ะพญาผาน หลายๆ คนบอกว่าคล้ายๆ กับน้องอุ๋งอิ๋ง พ้องแต่มาขึ้นก็คือว่าเกิดความรักความเอ็นดูความเมตตาสิแหม
ครับ
เฮาสิเห็นมีพ่อฮักของน้องเนาะ พ่อฮักแม่ฮักนี่ล่ะ พากันโอนมาลัยกันรัวๆ สำหรับน้องหมิวชลธิชา นอกจากมาลัยแล้ว มีการจองโต๊ะ มีตติ้งพุ้นเด้
ครับ
มีตติ้งแรกก็จอง มีตติ้งที่สองนี่ วันที่ 19 นี่ก็จองเข้ามาแล้ว นี่ล่ะ เพื่อที่จะให้คุณยายของน้องหมิวชลธิชาได้มีโอกาสมานั่งกินข้าว ได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้า เบิ่งลูกเบิ่งหลานไปพร้อม ว่าซั่นเถาะ
ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยมีของ
ค่ะ
อย่างน้อยๆ ก็มีบุญวาสนาละไป
ค่ะ
เชื่อว่าน้องต้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากแต่เก่าแน่นอน แล้วก็สิพาครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สิเห็นได้ทุกมื้อนี้มีมาลัยเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้องนี่บ่น้อย ถือว่าบ่น้อยเด้ ทั้งที่ศิลปินยังบ่ทันได้ขึ้นเวทีด้วยซ้ำเนี่ยนะ เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่งสิปรากฏตัว เพิ่งคนสิเห็นเพิ่งมาตอนออดิชั่นแม่นบ่ ก็มีมาลัย มีเอฟซีแฟนคลับ มีพ่อฮักแม่ฮักแล้ว ก็ถือว่าเส้นทางของศิลปินของน้องน่าสิสดใสเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กับเด็กน้อยไทยร้อยเอ็ดจักคนแหน่ น้องหมิวชลธิชาแม่นบ่ เอา
หลายคน นี่ล่ะ น่ารักเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นน้องแก้มปนัดดา น้องหมิวชลธิชา
น้องวันใหม่
น้องใหม่อนันตยา น้องเนเน่จังซี่แหม
อาชิรยาบ่ น้องเนเน่อาชิรยาเนาะ
อันนี้เป็นลูกหลานทางร้อยเอ็ดบ่ พญาผาน
แม่น
น้องเนเน่นี่แม่นบ่
แม่น น้องเนเน่
เฮาสิเห็นน้องมีการออกมาถ่ายคลิปกับคุณพ่อของเพิ่น เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ เนาะช่วงปิดฤดูกาล
ครับ
อ้าว ส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ นอกเหนือจากการซ้อม การร้อง การรำแล้ว พญาผาน เฮาสิเห็นการปรับตัวของเจนใหม่หลายๆ คน พอตั้งแต่ออกจากบ้านจากซอง พญาผาน ถือกระเป๋าเสื้อผ้าออกมาจากบ้านแล้วจังซี่แหม มาอยู่กับคนส่วนใหญ่ มาอยู่กับองค์กรใหญ่ การปรับตัวถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าเฮาเบิ่งเท่าที่ติดตามเนาะ ถือว่าน้องหมิวชลธิชากะปรับตัวเก่ง เข้ากับเพื่อนได้ ว่าซั่นเถาะ
ครับ
ความนิสัย ความจั่งใดล่ะ ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความน่ารักของน้องนี่ล่ะ หลายๆ คนก็เลย โอ้ย เบิ่งแล้วกะ
เอ็นดู
อ่อนซ้อนเอ็นดู เอา เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ผาน นี่ เห็นบ่ มื้อหนึ่งวันที่ผ่านมาน้องหมิวชลธิชาเพิ่นก็ได้มีการออกมาโพสต์คือกันเด้ อยู่กับคุณย่าฉวีวรรณ โอ้โห บ่ธรรมดาพ่อใหญ่ผาน แม่นบ่
ตอนน้อยๆ ไปหาคุณย่า
น้องหมิวตอนน้อยๆ ไปหาคุณย่าฉวีวรรณ ว่าซั่น เพิ่นออกมาโพสต์พ่อใหญ่ผาน
ครับ
อ่อนซ้อน น้อยก็น้อยอีหลีเด้ แม่นบ่
ครับ
ผู้น้อยๆ
อันนี้ที่ว่า 9 ปี 10 ปีนี่ล่ะมั้งนี่ เออ ก็สิไปหาความรู้ ประดับเจ้าของ อ่ะ เป็นศิลปิน เป็นศิลปินก็ต้องไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนา
เพิ่นว่านี่ล่ะ พรสวรรค์บวกกับพรแสวง พรสวรรค์มีแล้ว ฟ้ากำหนดให้แล้ว ฟ้าส่งให้แล้ว ว่าซั่นเถาะ บาดที่นี่กับพรแสวงเนาะพี่น้องเนาะ ไม่หยุดการพัฒนาตัวเอง เชื่อว่าเอฟซีแฟนคลับ รวมถึงผู้บริหารบอสโจเห็นโพสต์นี้ของน้องแล้วกะสิปลื้มอกปลื้มใจพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ดีอกดีใจเนาะที่ศิลปินในองค์กรคิดดีทำดี แม่นบ่ นี่ล่ะเด็กน้อยเพิ่นว่าพ่อใหญ่ผาน เด็กน้อยที่ผ่านความลำบากมา สิมีภูมิคุ้มกัน สิมีภูมิคุ้มกันนั่นก็คือความแข็งแกร่งนะพี่น้องเนาะ ความแข็งแกร่งทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ พอปัญหาน้อยใหญ่กะเชื่อว่าสิมีเกราะคุ้มกันให้กับเจ้าของแล้วระดับหนึ่งแล้ว เพราะว่าเคยผ่านความยากลำบากมาแล้วว่าซั่นเถาะ
อ่ะ เฮาเห็นบอสโจเห็นคือกันนี่ล่ะมั้ง
ค่ะ
เออ เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นบ่ พาน้องติดสอยห้อยตามไปงานเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหคนำ เออ ก็ต้องมีอหยังเป็นนัยยะ
ค่ะ
อ่ะ ว่ากันไปสักตัวบัดที่นี่ สำหรับมื้อนี้จากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ กินข้าวแลงกับหยังน้อพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ